สวัสดีครับนี่คือรายการนโมลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียวและตอนนี้นะครับนโมอยู่ที่แปลงทุเรียนซึ่งแปลงทุเรียนนี้นะครับเป็นแปลงที่อยู่บนพื้นที่สูงและก็มีสภาพอากาศที่ฝนตกชุกตลอดปีทำให้การสะสมอาหารการดูแลเนี่ยต้องดูแลกันอย่างเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวตามนโมไปเจอเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็มาพบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงครับสวัสดีครับพี่กั้งครับ
ครับครับสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่สาวครับ อยากจะให้พี่เล่าว่าตอนนี้ก่อนที่พี่จะมาปลูกทุเรียนเนี่ยพี่ปลูกอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนมันเป็นยางพารา
ครับ
ซึ่งมันตอนมันแก่มันมัดไอ้มัดหรือมัดหนามย่างเลยพี่ก็เลยโคนปลูกทุเรียน
ครับ โอ้ปลูกมานานแล้วเนี่ย
เป็น13 14 ปีแล้วเนี่ย
นี่นะ
ครับครับ
13-14 ปีแล้ว
ครับ
อ่ะอยากจะให้พี่เล่าเลยว่าคือทางใต้เนี่ยฝนมันตกชุกเนี่ย แล้วพี่จะสะสมยังไงให้มันทุเรียนมันออกดอกเงี้ยการสะสมอาหารในต้นทุเรียนของ
ก็พอใบเริ่มเพลาดนะพี่ก็ฉีดเนี้ยซุปเปอร์เคแล้วก็สังกะซี
ทางใต้ นะ อืม
อามานี่ใช่
เพราะว่า
ฉีด สองรอบสามรอบแล้วว่าเพราะว่าเจอภาวะมันก็ คนแรงเลยคนแรงทิ้งช่วงมันก็ออกดอก ครับมันออกดอกพี่ไม่จำเป็นต้องเปิดไม่จำเป็นต้องตัดหญ้าเปิดโคนเลยเพราะว่าฉีดไอ้ยาเนี้ยครับ
เอาแล้วถ้าเกิดฝนมันตกแล้วใบมันแลบแบบพี่ทำไง
พี่ก็ฉีดนึกว่าฉีดจะว่ามัน ครับฉีดแบบนั้นนะครับส่งไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับ
ส่งไปเลย คือสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพออาหารมันพร้อมเดี๋ยวพอมันแรงปุ๊บมันก็ออกดอกเลย
นั่นนะ ใช่ใช่ใช่คือให้มันสมบูรณ์เต็มที่มันพอเจอภาวะที่พ่นแรงมันก็ ออกมามั่มซัมมั่มซัมเมอร์กันแล้ว
อาหารในต้นเนี่ยมันพร้อมแสดงว่าต้องมีพวกแมลงอะไรมากวนบ้างไหมพี่ใช้ตัวไหนในการป้องกันกำจัดแมลง
พี่ชัยนี่พี่ชัยสตาเกินสตาเกินหน้าจีมันโรย
อ๋อสีชมพู
ครับโรยแต่โคนเลยมันนะ
โรดิโคนเลย
พอพ่นมันตกหมาซึ่งไม่เวลาชีดมันน้อยอ่ะ
พวกมอดพวกอะไร
ใช่ใช่ใช่นั่นนะ ใช่
อ๋อก็คือฝนตกมันฉีดยาไม่ได้
ใช่
ก็เลยใช้สตาร์กจีโรยแล้วให้มันซึมเข้าไปในต้นเลย
ครับครับนั่นนะอันนั้นนะ
อ๋อ แล้วถ้าฝนตกอย่างเงี้ยมันต้องมีแน่นอนไฟทอปธอร่าโรครากเน่าโคนเน่าพี่ใช้ตัวไหนในการป้องกัน
พี่ชัย ถือหลักคอ
จุลคอ
ครับต้มน้ำราดโคนให้ราดโคนราดตุกโคนราดตำคอดินราดโคนราดเนี้ย
อ๋อ
ครับ
คือล้างเชื้อราในดินรอบๆเลย
ใช่ใช่ครับครับครับ
ไม่ให้ท็อปมันขึ้นไอ้รากเน่าโคนเน่ามันขึ้นต้น
ครับครับ
อ๋อ แล้วทุเรียนห้วยเหมืองมันต่างยังไงกับจากที่อื่นอ่ะ
มันความชื้นมันสู้กันห้วยเมือง
อืม
มันแต่ว่าเป็นเรามันดอกออกมาพร้อมกับส่วนล้างใช่ไหม
ครับ
บานดอกได้พร้อมแต่ว่ามันความชื้นมันช่วงต้องทำให้มันเก็บเกี่ยวชาว่าข้างหลังจะแก้ก่อน
อ๋อ
ตัดก่อน
คือข้างล่างแก่ก่อน
ใช่ใช่
ออกยังกันหมดพร้อมกันหมดเลยเต็มเลย
ใช่ใช่
ราคาก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่ใช่เพราะมันมากแล้ว
แต่ทุเรียนห้วยเมืองเก็บละประมาณกี่วันประมาณ
ลาไปเป็นครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือนเลย
ครับครับครับความชื้นมันสู้กันครับ
แสดงว่า
ปกติ 120 วันแต่นี่มันจะเกิน
คือข้างล่าง
ครับครับครับ
ข้างล่างนี่ขายหมดแล้ว
กำลังนั่นแหละบริมดเริ่มมดเริ่มวายทีนี้
หมดแล้ว เสร็จเรา
แต่เรา
<laughs> ราคาปีแล้ว
ปีเร็วราคา เดิม
140ยื่นเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ไม่น้อยนะครับเนี่
ครับครับครับ
ยคือยังไงได้ตังค์แน่นอน
ใช่ใช่
ได้ตังค์แน่นอน
ครับถือว่าราคาสูงอะไรจากส่วนก็โอเคแล้วใช่
แล้วใช้ของโซตัสมานานหรือยัง
ใช่ตั้งแต่เริ่มรู้จัก ทุเรียนเลยเริ่มนี่เลยครับเริ่มนั้นเลย
ใช่ใช่เพราะว่าตอน
ครับครับ
10 กว่าปี
เมื่อ
นั่นนะใช่
ใช่เพราะตอน10 กว่าปีก่อนผมมาทางมันยังเป็น <laughs> ยังไม่ได้ลาดยางเลย
อ่ะ ใช่ใช่
ขึ้นมาก็ยากนะครับก็แล้วพี่มีความประทับใจไงตัวไอ้ซูเปอร์เคพวกผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสเนี่ย
คือ มันใช้น้อยน้องใช้น้อยถึงมันเห็นพ้นในใช้ถึงมันเห็นพ้นนั้น บางคนได้เลยแบบนั้นไม่
คือไม่ต้องห่วงเลยออกดอกแน่นอน
ใช่ใช่นั่นนะ
ได้ตังค์แน่นอน
ใช่ <laughs>
<laughs> และนี่แหละครับก็คือเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้ตัวนูแท็กซูเปอร์เคแล้วก็อาร์มานี่แล้วก็มีโฟแม็กสังกะสีนะครับในการสะสมอาหารในช่วงที่มีฝนตกชุกอย่างนี้แต่ก็ยังได้ผลดีนะใช้มาเป็น10
ใช่ใช่ ครับ
ปีแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กั้งกับพี่สาวเป็นอย่างสูงครับผม
ครับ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 
อ่ะนโมมาฝากหน่อยนี่ เล่มใหม่ล่าสุดนะครับคู่มือการผลิตทุเรียนคุณภาพนะครับก็ฝากกันไว้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะได้นะครับเล่มใหม่ล่าสุดนี้นะครับก็เข้าไปในแฟนเพจ Facebook บริษัทโซตัสนะครับส่งข้อความหรือ inbox เข้าไปนะครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์บอกว่าอยากได้คู่มือนี้เดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผม โอเค วันนี้รายการนโมลุยสวนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ